สวัสดีจ้าทุกคน ลวนเดินผ่าน ลวนก็เลยเห็นดอกไม้ชนิดนี้นะจ้าทุกคนจ้านี่จ้า ก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรนะจ้าทุกคน ว้าทุกคนจ้า เขาก็สวยงามเนาะจ้าทุกคน นี่จ้า ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร ลักษณะของเขาก็จะเป็นพุ่มนะจ๊ะ เป็นพุ่มพุ่มใหญ่มากเลยจ้ะทุกคนนี่จ้ะ ลวนให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะ พุ่มใหญ่มาก แล้วก็ ใบของเขานะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูใบนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ นี่จ้ะ ใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะทุกคน ใบไม่ค่อยใหญ่นะจ๊ะ ใบเล็กๆแสกๆนะจ๊ะ นี่จ้ะลำต้นของเขาก็เป็นพุ่มนะจ๊ะทุกคน จ้ะ ก็ ดอกไม้ที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ก็เป็นดอกไม้ที่แปลกๆนะจ๊ะ อันไหนที่ลวนเห็น ในทางในอะไรนะจ๊ะ ก็เลยมา ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ รับชมนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ดอกของเขาจะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะจ๊ะ อืม จ้ะ อันนี้ก็ กิ่งของเขานะจ๊ะ นี่จ้ะ จะเป็นพุ่มๆเนาะ อันนี้เหมือนเขาจะล้มเดี๋ยวนะจ๊ะทุกคน อ่าจ้ะนี่ทะลวนตั้งเขา สวยงามเนาะ อืม จ้ะ ก็ลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ลวนจะซูมทางนู้นให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สีของเขาจะว่าสีขาวก็ไม่ใช่ จะว่าสีเหลืองก็ไม่ใช่ ออกเหมือนไข่เหลืองเลยจ้ะทุกคน เหมือนไข่เหลือง แต่ไข่เหลืองบางครั้งก็จะเหลืองมากกว่านี้นะจ๊ะ จะซูมได้หลายดอกให้ทุกคนได้เห็นใกล้ๆนะจ๊ะ อืม จ้ะ สวยงามจ้ะทุกคน จ้ะนะ พุ่มใหญ่มากเลยจ้ะ ทุกคนก็จะดูเจอเขาก็จะเห็นว่าใบของเขานะจ๊ะ ทุกคนจะใบของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ ลวนจะพาทุกคนมาทางฝั่งด้านนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะฝั่งด้านนี้ดอกจะ ดกหน่อยนะจ๊ะ ดอกจะเป็น ติดติดกันนะจ๊ะ ก็เลยทำให้เขา แบบมองแบบสวยสวยมากนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน อืม หรือหรือเขาอาจจะบานเต็มที่ก็ได้เนาะ ที่ไม่บานก็มีนะจ๊ะทุกคน แต่อันนี้เขาจะบานเต็มที่นะจ๊ะคุณคิดว่า นี่จ้ะ เนาะ ก็สวยงามดีจ้ะทุกคนจ้ะ ดอกไม้เมืองหนาวแต่ตอนนี้ก็เป็นฤดู summer นะจ๊ะ ทุกคน สวยงาม แล้วก็เดี๋ยว Luan จะให้ทุกคนได้ดูลำต้นของเขาทางนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ ลำต้นของเขา จะเป็นพุ่มๆเนาะก็ ต้นเขาก็จะมีหลายกิ่งหลายก้านนะจ๊ะ ทุกคน ดอกไม้ สวยงามไปอีกคนละอย่างนะจ๊ะ Luan ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะจ๊ะที่มารับชมก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะทุกคนสวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า